สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดอกจันดอกจัน Pro Car Review ดอกจันดอกจันวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถซีดานดีไซน์โฉบเฉี่ยวจากค่ายฮุนไดซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่ นั่นก็คือฮุนไดลาเฟสตารถรุ่นนี้ได้รับความนิยมพอสมควรในตลาดจีน และกำลังเริ่มเป็นที่พูดถึงในกลุ่มคนรักรถบ้านเรามากขึ้น เพราะราคาที่จับต้องได้ดีไซน์โดดเด่นและสมรรถนะที่ไม่ธรรมดา เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยครับฮุนไดลาเฟสตาโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้วยดีไซน์สปอร์ตสไตล์ fastback ที่ให้ความรู้สึกดุดันและล้ำสมัย เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ไหลลื่นตั้งแต่กระจังหน้าไปจนถึงปลายท้ายรถ เสริมด้วยเส้นคาดข้างที่เฉียบคมเพิ่มความโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าแบบ cascading grille อันเป็นเอกลักษณ์ของฮุนไดถูกออกแบบให้กว้างเต็มด้านหน้า เชื่อมต่อกับไฟหน้าเลดที่ดูทันสมัยและเฉียบคมทำให้ด้านหน้าของลาเฟสตาดูมีความดุดันและเท่แบบรถยุโรป บริเวณกันชนหน้ามีช่องดักลมขนาดใหญ่ เพิ่มความสปอร์ตพร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์สวยสะดุดตา ด้านข้างของตัวรถดูยาวและแน่นด้วยเส้นหลังคาที่โค้งลาดแบบรถคูเป้ ล้ออัลลอยขนาด 17-18 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยช่วยเสริมบุคลิกสปอร์ตและที่น่าสนใจคือมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถซ่อนเรียบกับเส้นสายด้านข้าง เพิ่มความนี้ยบแบบพรีเมียม ท้ายรถก็ไม่น้อยหน้าไฟท้ายแบบเลดที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งเพิ่มความรู้สึกกว้างให้กับรถและยังมีสปอยเลอร์หลังติดมากับฝาท้ายแบบเนียนเนียนกันชนท้ายมีดีไซน์คล้าย diffuser ให้ลุคสปอร์ตสุดๆ โดยรวมแล้วใครที่ชอบรถซีดานที่มีความเป็นสปอร์ตแต่ไม่ทิ้งความหรูลาเฟสตาคือตัวเลือกที่น่าสนใจ มาดูภายในกันแบบสั้นๆครับภายในของลาเฟสตาเน้นความเรียบหรูแต่ใช้งานได้จริง คอนโซลหน้าถูกออกแบบให้ลาดเอียงเข้าหาคนขับ เพิ่มความรู้สึกควบคุมแบบรถสปอร์ต พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันพร้อมหน้าจอแสดงผลขนาด 10.25 นิ้วสำหรับระบบอินโฟเทนเมนต์ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหุ้มหนังนั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสารตอนหลัง พื้นที่เบาะหลังกว้างขวางพอสำหรับการเดินทางไกล สำหรับขุมพลังฮุนไดลาเฟสตามากับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.6 ลิตร ให้พละกำลังสูงสุดประมาณ 190 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ดูอัลคลัตช์7 สปีดขับเคลื่อนล้อหน้าอัตราเร่งถือว่าดีมากในระดับรถซีดานกลาง ไม่อืดและยังประหยัดน้ำมันพอสมควรอีกด้วย ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มตามสไตล์ฮุนไดทั้งระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมเสถียรภาพระบบเตือนออกนอกเลนรวมถึงกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์รอบคัน ในส่วนของราคานั้นในตลาดจีนฮุนไดลาเฟสตามีราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ 120,000 หยวนหรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 600,000 ถึง 800,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่น ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับสเปคและอุปกรณ์ที่ได้ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก ถึงแม้จะยังไม่มีการนำเข้ามาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่ก็เริ่มมีผู้นำเข้ารายย่อยนำเข้ามาให้เห็นบ้างแล้ว ใครที่ชอบรถดีไซน์ไม่ซ้ำใครและอยากได้ความสปอร์ตในราคาที่เอื้อมถึง Hyundai La Festa คือตัวเลือกที่น่าลองไม่น้อย สำหรับใครที่ชอบรีวิวรถแบบนี้ฝากกดติดตามช่องดอกจันดอกจัน Pro Car Review ดอกจันดอกจันด้วยนะครับ เจอกันใหม่รีวิวหน้าครับสวัสดี